คำเตือน คลิปนี้มีเสียงช็อตและเกมเสียงดังเอามากมาก และกรุณาลดเสียงลงด้วย
โอ้ย ซื้อเลยนะ เดี๋ยว
พี่ซื้อ บอล
ซื้อแต่มันจะเล่น
พี่ซื้อไฟแช็กแล้วกัน
ผมไปซื้ออะไรว่าผมมี100นะ ไปซื้อไอ้นี่ไอ้ ไปแช็ค ซื้อ ไปจะไปหยิบร้าน
โอเคเดี๋ยวเขาไปหยิบกุญแจเลยอย่าเพิ่งฟังเสียงเกมหน่อยรู้สึกว่าดังดังจนน่ากลัว
จริงอ่ะมาผมเปิดละ
เดี๋ยว อีกแล้วมันไม่รู้อ่ะ
ไปเลย
ตัวซิปนี่ผมน่าจะโดนตาย
มันโดนก็ 40%
ไป เฮ้ยพี่มายัง
โอ้ยเจ๊
ตกใจเลยพี่
เฮ้ย
พี่ก็เล่นโอ้ยโดนด่านแรกๆเลย
โอ้ย
พี่เล่นด่านแรกเลย
ไปต่อไปต้องลงแล้วนะ
ไม่เจอหรอกมั้ง
กูรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจ
เฮ้ยอะไร
อืม อันนี้ใช่ไหม
ผมเจอหลายรอบได้ด่านอะ เล่นทุกรอบเจอทุกรอบเลย
โอเคงั้นเราก็ต้องมันมีตู้เสื้อผ้ากี่ตู้
โอเคให้น้องเข้าไปเปิด <laughs> เจอสวิตช์ไหมเปิดด้วย
ภูมิสู้ๆภูมิ
<laughs> เออเปิดแล้วไป เดี๋ยวรอเจอ
เอ้ยแล้วผมแล้ว
เอ้ยตอนเปิดประตูก็ระวังระวังหน่อยด้วยถ้าเจอตัวที่ห้ามมอง
อ๋อเออใช่ตัวนะ
โอ้ห้อง
เอาทางไหนอะไปทางไหนอะ
นี่ตามมาสิ เออเหี้ย ก้มหน้าไว้ โอ้มันมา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 หลบเข้าตู้หลบเข้าตู้ เมื่อกี้ใครเหรอ ใคร
ไอ้ต้าตายพี่ต้าตาย
ไอ้เหี้ย ก็เข้าตู้แล้ว โอ้ตายแล้ว
ไอ้เคียอะไรมันก็มีต้องเจอ อ่า
กูกำลังกดเลยแล้วมึงมาแย่งกูอ่ะ
เจอ
กูจะชอบเกมนี้จริงๆแย่งตู้กันมิตรภาพอันนึงไอ้ห้ามมอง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 ดูดีนะ
แต่ที่รู้เลยอ่ะ ว่าทำไม ต้ามันเกิดอะไรต้าพี่มี
แป๊บนึง
เกิดไม่ได้ไม่ได้ซื้อชีวิต
เจอแค่อ่ะ
ไม่มันมีโค้ดฟื้นชีวิตได้นะแต่พี่ไม่ได้หาเอ้ยไฟแช็กน้อยกิบดิ ไฟแช็กอะ
เนี่ย
ผมมีแล้วพี่
พี่เราเอาคน
แล้วมีทุกคนเลยอ่ะ
เอามีเหรอ
ไอ้ต้ามึงโอ้
เดี๋ยว เฮีย Roblox เป็นจริง
เหี้ยกูก็ให้มึงเอาประตูสักว่าไอ้ไม่ใช่ตู้อะ
เป็นหรือไม่รู้หรอ
กูก็โอ้
พี่ไปไหนอ่ะพี่
นะ
พี่ไปไหนแล้ว
อ๋อโทษทีเฮีย
เราอ่ะ
โทษทีกูหาประตูไม่เจอ
โอ้แล้วหายไปไหนหรือว่าพี่ไป
เอ้ยก้มหน้าไว้ไม่น่าเจอตัวซ้ำ
โอเค แปลกๆไม่เจอ อุ้ย
โอ้ยเหี้ยห้องมืดอย่างนี้ใช่เลยที่มีไฟแช็กเปิดไฟแช็กเลย
อะไรอ่ะ
ถ้ามีแสงสว่างมันก็ทำอะไรเราไม่ได้
ตกใจเอ้ย
ตรงไปเดินตรงไปเดี๋ยวกูบอกกูมองเห็น
ไปเลยไปเลยโอ้ยเหี้ยติดไอ้สัตว์
ตรงไปตรงไป
ไปโอ้ยหาไม่เจออีกอุ้ยเกม
ต้องหากุญแจต้องหากุญแจพี่ โอ้โหแล้วผมโดนเมื่อกี้โอ้โหแอมตะแก
รีบๆเลยก่อนไฟแช็กจะหมด เฮ้ยไอ้เกมหูคุยกูจะเปิดตัวอะไรข้างไอ้สัส
เจอยังพี่เจอยัง
ยังมึงก็ช่วยหากูด้วยไฟแช็กกูจะหมดแล้วกูไม่ได้รักการซ่อนเตียนไอ้สัตว์
ที่ไหนเนี่ยผมไม่เจอจริงเนี่ย
เฮ้ย ไฟแช็กกูอยู่ แม่งเมื่อกี้พี่เผลอเข้าเตียงแม่งหลอกพี่ทันทีเลย
พี่ไปเช็คจะหมดเหรอ
ไฟแช็กพี่หมดแล้วพี่ไฟแช็กพี่จะหมดแล้ว เร็วมึงหาให้เจอ
แล้วแต่โค้งเหรอ
เดี๋ยวพี่โอ้ไปเช็คหมดเรียบร้อยแล้ว
กูแจมึงหากันไหนเนี่ย กูกลับไปห้องเดิมกู พี่ไปละกูกลับไปห้องเดิมมีไฟแช็กอยู่ห้องนั้นกูไปเอากลับไปเอาไฟแช็กแป๊บ
พี่ เจอแล้วพี่เจอแล้วเจอแล้วพี่กลับแล้วนะ
เดี๋ยวพี่ขอกลับไปเอาไฟแช็กกัน
ผมเดิน อุ้ยนั่นไงโดนเลยเจ็บ
นั่นแหละ
หาไม่เจอ
โอเคเดี๋ยวพี่กลับไปเอาไฟแช็กแป๊บ
เดินตามพี่น่ะพี่จะได้ไม่โดนจัมป์สแกร์ถ้าคนช้าสุด
ไฟแช็กที่นี่อยู่ป่ะ
บอกว่าไม่เจอ
ไฟแช็กอยู่ลิ้นชักยาวๆชักยาวๆแต่ว่า
พี่
นี่ ขอบคุณ
แต่พี่
อันนี้เยอะดิ กูเกลียดด่านส้นตีนเฮียนี่มากที่สุดเลยไอ้สัส
เดี๋ยวไปแจกก็บอก เดี๋ยว
เดี๋ยวระทึกดูระทึก
เดี๋ยวกูดูพี่เขาเล่นเดี๋ยวพี่เขาตึงแน่นอน ดูไอ้ภูมิเล่น
ตึงกูโดนไปแล้วนัดหนึ่ง
พี่เขา
ถือไฟแช็กสิเฮีย
โอ้โหเฮียไม่น่ากลัวจริงนะเว้ย
วิ่ง รีบเปิดรีบเปิดเลยรีบเปิดน้องรีบเปิดน้อง
พี่แม่เปิดไปแชร์ก็ได้ตอนนี้เราสั่ง
ไป
พี่โอ้โห ไปตลาดอุ้ยพี่ อุ้ยโอ้ยหาไม่เจอ
เฮ้ย
พี่ผมตายเหรอ เย็บไม่เกลียดจัด
โอ้ห้องมืดนะไม่ใช่ น้องแจ้อีกแล้ว
เยอะเยอะเยอะ
มาแล้ว ไว
เปิดกูว่ามันต้องมาแน่นอน
ไอ้มึง
วิ่งได้
ห้องมืดเดินตรงไปหาสว่างนะ
มืดช้าไอ้เหี้ยนี่มืดแน่นอน จะเอาใช่
บอก
แมปรู้สึกมันโหลดช้า ตากดเลย
เกิดได้
จริงดิ
เออผมเกิดได้พี่ผมเกิดได้เลยแล้วผมเกิดแล้ว
แบบ โอเคมาใหม่แล้วเนาะเหี้ยมันตายตรงไหนมา
บอก
ไม่
ไอ้เหี้ยแล้วมันมีอยู่จังหวะแล้วไม่มีตู้เดียวอ่ะไม่มา
ตัว
ก็มันตอนนั้นอ่ะไฟห้องแม่งยังไม่สว่างที พี่เลยไม่รู้ว่ามันกระพริบหรือเปล่า
ผมก็ไม่ยินเสียงไฟผมก็ไม่เห็นไฟกระพริบ
เออเหี้ยไฟแม่งเดี๋ยวดิแม่งสว่างช้าเกิน กูก็ไม่รู้ว่าไหนกระพริบไหม
ใช่
โอ้เหี้ยนี่ แล้วเปิด
รู้ตัวอีกทีมันเสียงมาละ
ฮะ มันมา มันมา <laughs> บ้าอะไร
ผมก็นั่งดูอยู่นะมันไม่มาแล้วผมกินข้าวอยู่
เห
ดี
เมื่อกี้
รอ
นะไม่มา
เมื่อกี้เคี้ยวข้าวอยู่ถึงกับพุ่งอะ
ไอ้เหี้ย
มึง โอเค
อุ้ย
นี่มา
มันมาก็ไอ้
ตอนนี้ยังชิวๆอยู่ โอเค มันมาปะ มันพุ่ง
คนละตู้กันเลย
โอเคมามันมาเหี้ยกูว่าแล้วไอ้สัส ออก
เหี้ย
ไอ้เหี้ยไฟมันช้าเหลือเกิน
ผมก็ไม่ได้ยินเสียง
โอเคไปต่อ
ไม่เห็นเลย
ไฟกระพริบ
เฮ้ยเฮ้ยอยาก speedrun อยาก speedrun
เดี๋ยวไฟโอ้ยเหี้ยฝนตกอีกเลย นะฟ้าแลบด้วย เออถ้ามีลูกตาเนี่ยแปลว่ามันใกล้แล้ว เออตัววิ่งใช่
ไม่มีแล้วพี่ผีอ่ะมันมีไอผีวิ่งมันมีแต่รอมันมีที่รอแต่ด่าน speedrun อ่ะ
ไม่ ไฟมันกระพริบใช่ไหมเออ โอเคไอ้เหี้ยนี่มันใช่ไหม
อะไร
เอาเปิดไปได้ ไปทางนี้
ที่ผมโดนลูกตาครับผมโดน
ลูกตารู้สึกไม่ค่อย
มันมืดจังห้องนั้นห้องครับ
โอเคอันนี้ห้องมืดใช่ไหม
ใช่
ไปที่ห้อง
โอเคงั้นมึงก็ระวังนะเปิดแสงสุดๆไว้ เดี๋ยว
เดี๋ยวผมดูให้
พี่ดู
ตอนนี้ผมมองที่ได้
ลาดเราอยู่ ไอ้เหี้ยไฟแช็กไอ้สัตว์
ผมไป
ไปเลยดีนะไม่ต้อง
speedrun แล้ว speedrun รอบ
โอเคพี่เตรียมตัวแบบ ก็ได้จำพี่ขอเรา พวกความจำไป
อยาก
อยากไอ้เหี้ยนี่ไอ้มึงรีบไปไหนกูจะตัวกันสิ วิ่งมาแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยแหลกไอ้สัตว์